เริ่มแล้วทริปฮันนีมูนแต้ว ประณัยลุ้นข่าวดีทายาทหมื่นล้าน หลังจากที่นางเอกแต้วณฐพรสละโสด และได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลเดียวกับสามีประณัยพรประภาทั้งคู่ก็วางแผนไว้แล้วพร้อมมีทายาททันที และล่าสุดบ่าวสาวป้ายแดงก็เกี่ยวก้อยกันไปฮันนีมูนประเทศฟิลิปปินส์เช็คอินเที่ยวทะเลสวยๆบนเกาะ Pamalican พร้อมกับแชร์ภาพบรรยากาศชื่นมื่นตามประสาคนอิ่มความสุขกับแคปชั่นว่า Everyday is my lifetime honeymoon เริ่มแล้วทริปฮันนีมูนแต้ว ประณัยลุ้นข่าวดีทายาทหมื่นล้าน หลังจากที่นางเอกแต้วณฐพรสละโสด และได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลเดียวกับสามีประณัยพรประภาทั้งคู่ก็วางแผนไว้แล้วพร้อมมีทายาททันที และล่าสุดบ่าวสาวป้ายแดงก็เกี่ยวก้อยกันไปฮันนีมูนประเทศฟิลิปปินส์เช็คอินเที่ยวทะเลสวยๆบนเกาะ Pamalican พร้อมกับแชร์ภาพบรรยากาศชื่นมื่นตามประสาคนอิ่มความสุขกับแคปชั่นว่า Everyday is my lifetime honeymoon เริ่มแล้วทริปฮันนีมูนแต้ว ประณัยลุ้นข่าวดีทายาทหมื่นล้าน หลังจากที่นางเอกแต้วณฐพรสละโสด และได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลเดียวกับสามีประณัยพรประภาทั้งคู่ก็วางแผนไว้แล้วพร้อมมีทายาททันที และล่าสุดบ่าวสาวป้ายแดงก็เกี่ยวก้อยกันไปฮันนีมูนประเทศฟิลิปปินส์เช็คอินเที่ยวทะเลสวยๆบนเกาะ Pamalican พร้อมกับแชร์ภาพบรรยากาศชื่นมื่นตามประสาคนอิ่มความสุขกับแคปชั่นว่า Everyday is my lifetime honeymoon.